วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ครัว หลังเขา Coffee by คุณเอ๋อันนี้คือวิว อ่ามีที่นั่งนะจ๊ะมีห้องน้ำ มีที่นั่งให้กว้างขวางมาก นี่อันนี้อันนี้บริเวณที่นั่งนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศ แสงสวยมากนะครับยามเย็นตอนนี้ครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วโอ้ อันนี้ด้านบนนะครับ เรามาถ่าย เอฟ ซี เจ้าของร้าน <laughs> พี่เอ๋ครับอันนี้เจ้าของร้านนะคะเจ้าของเดี๋ยวจะพาเราไปดูทุ่งคอสมอส ข้าวฟ่าง โบกมือหน่อยแล้ว โบกมือหน่อยแล้ว <laughs> ออมแล้วออมออมออมแล้ว <laughs> ออมไม่กล้าอันนี้ร้านค้าเราก็มีห้องน้ำด้วยนะจ๊ะนี่ห้องสุขา นะจ๊ะใครอยากปลดทุกข์หนักเบาเชิญห้องน้ำนี้ได้เลยนะจ๊ะอันนี้ทางลงนะคะ <laughs> เดินมาทางลงนะคะทางนี้ นี่นะจ๊ะ เชิญชวนนะคะตอนนี้นะคะเจเรร่อนบุกกันแล้วนะคะเจเรร่อนบุกแล้ว ไอ้ด้านบน บรรยากาศเนาะ ประมาณนี้ อย่าลืมค่าข้าวด้วยนะครับ นี่ค่าข้าวแล้วจะมีนะมีหมวก ให้มีร่มให้ ลงมาแล้วก็จะเจอด้านนี้ อย่าลืมนะจ๊ะ ใส่ให้ด้วยนี่ อย่าลืมใส่ให้ด้วยเอาเหรียญดีกว่ายี่สิบบาท นี่ เดี๋ยวหาเหรียญก่อน ยี่สิบบาทนะจ๊ะใส่ไปเลยยี่สิบบาทตามนี้นี่นะฮะ ตั้งมาแล้วเราเดินเข้ามาเราจะเห็น เอ๊ะเป็นไง สวนเป็นไง เดี๋ยวเราถ่ายรูปนะจ๊ะถ่ายรูปนี่อุ้ยแสงสวยมาก นี่เป็นไงทุ่งคอสมอส เลิศ นี่ค่ะสวยมากจ้าตอนเย็นสวยมาก เลิศค่ะ ตามนี้นะคะ สวยมากเลย นี่ มาคนเดียวแล้วเจเร่ร่อนเป็นไง เชิญจ้าเชิญจ้า เชิญจ้า เชิญจ้า เชิญจ้าเชิญจ้า นี่นะคะทางนี้นะคะ นี่นะคะ เชิญจ้า สวยมาก เชิญนะจ๊ะ ฝากติดตามช่องเจเดลอนให้ด้วยนะจ๊ะทุ่งคอสมอสนะจ๊ะครัวหลังเขา coffee by คุณเอ๋นะคะนี่ เต็นท์สวยมากเลย ข้างบนจะเป็นจุดกลางเต็นท์นะครับมีห้องน้ำให้แล้วก็มีจุดเช็คอิน นี่ อันนี้คือจุดเช็คอินเนาะ มีลานกลางเต็นท์ให้ นี่ เดินไปเดินขึ้นไป นี่อันนี้คือลานกลางเต็นท์ นี่ นี่ค่ะ ไหวมากสวยมากอันนี้ ลานกลางเต็นท์ก็จะมีห้องน้ำบริการ นะจ๊ะ นี่ ลานกลางเต็นท์บรรยากาศดีมาก ดูดิมีห้องน้ำบริการด้วย นี่ห้องน้ำเป็นไงรีวิวห้องน้ำอันนี้สามารถเอารถมาจอดได้ด้านบน นะจ๊ะเอารถมาจอดได้ด้านบนเนาะก็จะเห็นวิวเห็นภูเขา อืม ประมาณนี้ โอเคเนาะ ตามนี้เชิญชวนนะคะมากันทุกคนเลย ว่างก็มานี่ ที่ปิกนิก เออ เราลงไปถ่ายรูปกันด้านล่างดีกว่าเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะว่าหลังเขา Coffee อยู่ตรงไหนในแผนที่ของประเทศไทย <laughs> เดี๋ยวพาไปดู เลยจ้ะ สนามนี้ อี พี นี้ สวยมาก ตอนนี้ตอนเย็นแล้วเนาะ นี่อากาศดีมากตอนเย็นอะท้องฟ้าสวยมากบอกเลย นี่ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง เออ นี่ โอ้ยอย่างนี้ <laughs> สะดุดสายน้ำเดี๋ยว ขออภัย เอ๊ ประมาณนี้เรามารีวิวให้ ทุกคนดู นะจ๊ะ สวยมาก บอกเลยตอนเช้านี้บรรยากาศดีมากนะจ๊ะเรียนเชิญทุกคนเชิญชวน มาที่ หลังเขา Coffee by คุณเอ๋นะจ๊ะอยู่ที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเนาะเดี๋ยวขึ้น map ไว้ให้ว่าอยู่ตรงไหน นะจ๊ะ ตามนี้เดี๋ยวขอตัว ไปทานกาแฟก่อน บ๊ายบาย ที่จอดรถนะจ๊ะอันนี้หน้าร้านนี่หน้าร้าน อันนี้ซุ้มกาแฟ นะครับ อ่า ทางนี้ก็บนถนน ดีลังวังเพลิงนะครับตรงไปก็จะเป็นดีลังแล้วผ่านวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่สองผ่านอบตวังเพลิง นะครับทางนี้ก็ไปแยกวังเพลิงนะครับ แยกวังเพลิงนะอันนี้ร้านพี่เอ๋นะจ๊ะหลังเขา Coffee by คุณเอ๋ก็จะมีร้านกับข้าว เนาะ มีอาหารนี่ แต่วันนี้มีทุ่งคอสมอสนะจ๊ะ โอ้ยเสียงดัง อันนี้เป็นเวลาจะมีร้านขายของร้านขายของชำนะครับมีร้านอาหารมีบาร์กาแฟนะครับ